สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sweattearz สวัสดีครับผมชินรัตน์นะครับผม
สวัสดีครับผมนัตโตะ Sweattearz นะครับผม
เราจะมาอธิบายว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาแข่งเคาะแก้วกันนะทุกคนก็คือนี่เห็นไหม นี่อ่ะกติกายังไงสิ
ถ้าคุณนัทสุ่มสักอันหนึ่งใน6อันนะครับอย่างเช่นอันนี้นะผมก็ต้องเดาว่ามันคืออันไหน ถ้าผมเดาถูกผมจะได้คะแนน แต่ถ้าผมเดาผิดผมจะไม่ได้คะแนน เราจะรวบยอดคะแนน แล้วก็นำไปใช้ในการลงโทษท้ายคลิป
แล้วบอกเลยว่าลงโทษท้ายคลิปนี้ไม่ธรรมดานะ
ธรรมดานะ งั้นเล่นเกมกันเลย
ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่า อ่ะมาเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มที่เกมแรกกันเลยดีกว่าครับใครจะเริ่มเล่นก่อนอะไรยังไงดีมา
เพื่อเล่นก่อนเราจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการเป่ายิงฉุบ
เป็นศึกที่ต้องเดิมพันด้วยชะตาชีวิตเลยใช่ เรียบร้อยมึงเริ่มก่อนเลยอันนี้มึงต้องเริ่มก่อน
ก็ เอาแต่ คนแพ้ต้องเริ่มก่อนเหรอ
ฮะ
คนแพ้เอากูแพ้เหรอเนี่ยเอากูชนะดิเอา งั้นกูเริ่มก่อนหลับตา
โอเคอ่ะกูหันนี้ก็ได้
ไอ้ที่นี่หลับเลยอะ
กูหลับจริงกูปล่อยจอยเลย
กูหลับก่อนนะมันก็บอกเฮ้ยไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยมึงงี้ดิไอ้สัส
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
มา ใช่ปะ
ผมเสียใจแทนคุณด้วยนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
คำตอบที่ถูกต้องคือ ติ๊งติ๊ง อันนี้เองฟังดิ เหมือนไหมเหมือนเป๊ะ
เออว่ะเออใช่
งั้นตาต่อไปคุณเลยเอ้ยแต่ว่าขอนิดนึง โอเค
คนชื่อบีมมันโกงแบบนี้
ผมติดตาแล้วผมพร้อมเล่น
ปิดเหี้ยเลย อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
มาเลยมา
ใช่คือกูไม่ได้คุยกับมึงไว้เหรอคือกูบอกว่าเวลแรกอะเราตีอันนึงก่อนนะเว้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรอะตึ้ง พ่อ
ตั้งแต่เมื่อกี้นี่นะอันนี้คือบทลงโทษเดี๋ยวดู
แล้วการมึงไม่ฟังกฎกูไอ้เหี้ยมึงแหกกฎไอ้เด็กเหี้ย เดี๋ยวขอลองเช็คก่อน ครับอ่ะ โอเคมาตึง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  ไม่ใช่เฮ้ยอะยอม แต่กูรู้ต้องอ่ะกูขอเดาอีกรอบอันนี้เดาเล่นๆนะคืออันแรกเป็นอะไร
โอเคมา
เฮ้ย
อ่า
เฉลยผมยอม
เอาจริงๆมะกูก็ลืม
เอาใหม่กูเดานะ
ไม่กูไม่ได้เอาอันนี้เริ่มต้นกูเอาอันนี้เลย เออนั่น
แนวนี้เฮียที่นี่คือผลของคนที่ไม่อ่านกฎไอ้สัส
แต่
โอเค
ไม่แต่ว่ากูเริ่มจากอันนี้เว้ยใช่ไหมตากล้องกูเริ่มจากอันนี้ปะไอ้เหี้ยตากล้องแม่งก็ขำตัวโยกเลย
ขับโยกเฮียแล้วก็ไม่ได้ขับ โอ๊ย
อันนี้แล้วก็มาอันนี้
อ่ะ เราสองคนผิดสองอันก็ไม่มีใครได้คะแนน
ใช่
งั้นเราต่อไปกันดีกว่า อ่ะเรียบร้อย
มา ติงติงติงแตงติงติงติงอ่ะ
ผิดครับ
ถ้าผิดได้ไงเมื่อกี้กูได้ยินอย่างนี้
ผิด
ไอ้เหี้ยเสียง
เอ้ยเหี้ย
อ้าว
เหี้ยเสือกไม่ใช่
ไม่
อันไหนตากล้องบอกดินี่หาสุดเลยเหรอคนนี้
อ่ะ
นี่เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้ผมจำได้ผมจำได้เดี๋ยวตัดอ่ะกูจะได้มีความรู้ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้ แล้วจับ ไอ้เหี้ยเป็นเกมที่แม่งแบบคือเกมนี้คือแม่งต้องมีไหวพริบจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงต้องจำให้ได้ว่ามึงตีของอะไรแต่ไม่ใช่ไหวพริบกูเกลียดหันกูเกลียดหัน
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย
ไม่มีกูไม่เห็นอะไรเหี้ยเลยกูหลับตาจริง
อ่ะ
อะไรโยนให้กูเหรอไอ้สัสโยนให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ยแต่มันตีไม่แรงเท่ากูอะเสียงมันก็ต่างกันจากกูไอ้เหี้ยความต่างของเสียงไอ้โย่สัสเอ้ย
โย อ่ะลองเอาจริงป่ะคืออันเนี้ยผมไม่ได้มี อะไรอะไม่ได้อิงทฤษฎีที่อะไรเลยนะแต่ว่า จังหวะเนี้ยแม่งโดน
โอ้ยเหี้ยเกมนี้ยากไม่มีใครชนะแน่เลยเหี้ยกูอยากโดนลงโทษสองคนว่ะเหี้ยกูเดาว่า อะไรประมาณนี้
ไม่
ก็มึงตีเสียงเบาอะ
ตากล้องผมไม่ได้ ไม่เหมือนตอนแรกที่คุยกันไว้นี่หว่า
ใครจำไม่ได้คือพลาดเหรอไอ้สัส
ตากล้องบอกว่าไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เหี้ย
กูเล่นที่อะไรกันเนี่ย
มันคงเหนื่อยไอ้เหี้ยที่แบบมึงไม่จำวะไปหลับตา ไม่ยากไม่ยากมันซ้ำสองรอบแต่ว่าหารอบแรกได้คือได้รอบสองเลย
เดี๋ยว เอางี้ผมขอหลับตาฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหม
เอาดิดิ
มา
มีน้ำโยก <laughs> น้ำโยกเลยสัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
มันเรียงลำดับถูกแต่ว่าฟังดีๆนะ
คือกูพลาดจุดนี้ถูกไหม
ใช่มึงพลาดจุดนี้เป็นอันหนึ่งก็คือแบบตึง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 
ก็คือตอนนี้มึงได้คะแนน
กูได้คะแนนจากการจำได้เหรอ ถ้ากูได้คะแนนคือกูได้คะแนนจากการจำได้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวกูมา
ตึง ตึงตึง
เอาจริงป่ะ
เอ้ยเหี้ยไม่ใช่มันต้องติ้งแล้วโดดเลย คล้ายๆนะคล้ายๆ
3 4 2 5 5อ้าวไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ผมไม่ได้ตีแบบถูกอะเขาเนี่ย กูว่าไอ้เหี้ยตากล้องแม่งก็มั่วพอกับกู ทำไมกูไม่คุ้นจังหวะนี้เลยวะ
ถ้าตากล้องผิดตากล้องเสียคะแนน
นี่คือตาที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไม่รู้ไม่ได้นับไปหลับตา ขอคิดจังหวะ เฮ้ยอะไรอะ
อะไรกูยังไม่ได้ลืมตากูหลับตาอยู่ เร็วเร็ว
รีบเหรอ
แน่กูรู้แล้วมึงทำอะไรอยู่
มึงแอบดูกูเหรอ
กูไม่ได้แอบดูแต่กูฟังเสียง แตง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  ใช่ปะ
ไม่ใช่
โอ้ยไอ้เหี้ยยาก
อย่าเพิ่งท้อกูว่าต่อไปกูจะชนะแล้วใครแม่งจับมาเนี่ย
มึงไงสัตว์อ่ะหลับตา
กูหลับตาหลับจริงด้วย
มึงหันไปทางโน้นเดี๋ยวมึงโกงไอ้เหี้ยก็ตามึงกระปิ๊บกระปิ๊บอยู่เลย
หลับจริงก็บอกตากระพริบไอ้เหี้ยเปิดจริงก็บอกว่าไอ้เหี้ยหลับตาอยู่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ไอ้บีม
ไอ้กูหลับตาอยู่
หลับตาเหี้ยอะไรมึง
กูหลับตาไอ้เหี้ย
มึงอย่าโกงไอ้สัตว์
โกงโกงเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงโกง อ่ะ อ่ะ ก็คือแก้อะแก้ได้3รอบ
โอเค ไอ้เหี้ยเนี่ยอันนี้ชนอันนี้ชนเอาใหม่
อันนี้มึง
กูลืมแล้วไอ้หกกูสัตว์แอบดูไอ้เหี้ย
สัตว์ ถูก
เหี้ยเหี้ยกูโคตรเก่งอ่ะ
ได้แค่1คะแนนแล้วตอนนี้
เอาเร็วไอ้เหี้ยไปหลับตา อยากฟังอีกรอบไหม
มา เหี้ยมีน้ำด้วยมีน้ำด้วยไอ้เหี้ยอ่ะ
จริงๆกูต้องชนะไปแล้วนะรู้ป่ะเพราะกูชนะไปแล้วรอบแรกแต่ว่ากูอยากแพ้ไง
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนไปเลย
มึงขี้มาเหรอวะลืมฟังเลยสัตว์ตะกี้พูดตะกี้กูพูดไปด้วยเหี้ย กูไม่พูดเลยสัตว์
อ่ะมาไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนไปเลย
เออกูปิดแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
ข้างหน้าตีเต็มเสียงนะน้อง
ได้กูกลัวแตกไงไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ยเหี้ยวิ่งวิ่งเลยอันเนี้ยไม่กูตีแค่3อันเมื่อกี้
หรอไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้แล้ว
กูเมื่อกี้กูตีดิหนึ่ง ตอนนี้ก็คือ1-1คู่ใช่ไหม
ก็คือคลิปไม่มีคนดูอะเศร้าอะ2คลิปที่ผ่านมาแม่งไม่มีคนดู
คลิปที่3ก็ไม่มีคนดู
คลิปนี้ก็ไม่มีหรอก
คลิปเนี้ยคลิปที่3คือคลิปเนี้ยคลิปเนี้ย
ตอนแรกอะก็ถ่ายไปคลิปนึงไงไอ้เหี้ยแต่ว่ามันไม่ดีกูก็ต้องมา cancel ไปถ้ายังไม่มีคนดูอีกอะพวกกูอะ
เวดราม่าแล้ว บอกเวดราม่า
มาซีนดราม่าเลยมาซีนดราม่าให้คนดูแบบยี่เห็นใจกด sub แล้วนะเนี่ยกูเศร้าอ่ะมึงเข้าใจป่ะนัท อุ้ย คุยโลกอยู่ โอเค นี่ก็มันควรเป็นตามสุดท้ายได้แล้ว
เออมันนานเกินไปไงเมื่อกี้
ตามสุดท้ายเนี่ยชนะคือชนะไปเลยนะป่ยิงฉุบนี่คือแบบลบผลแพ้ชนะอาจจะเป็นอย่างนั้นเลย
โอเค อ่ะ
อ่ะ
มาหนึ่งสอง
โอ้ยเหี้ยกูชนะใช่ไหมเออกูชนะ <laughs> กูลืมตัวอีกแล้ว
มาเลย
เดี๋ยวกูให้อีกรอบ
มาอีกรอบมา
ลองเคาะก่อนให้3ตา
โอเคได้มา สามตานะ ปล่อยสีสัตว์ <laughs>
โอ้ยเหี้ย
โอเค
มึงแดกยี่เลยปะเนี่ย
<laughs>
เย้ยถูก โอเค ถูกต้องกูได้5 3 5
อ่ะ 3 4 4
3 4 4 ก็คือ
อ่ะจุ๊บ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 
ชุบเหี้ยอะไรมึงไม่ตัดไอ้เหี้ยกูก็พูดกันดีด้วยความที่พวกเราอ่ะก็ไปเจอคลิปเล่นดนตรีโดยขวด
<laughs> ขอขวดให้เป็นเพลง
ใช่มันแบบว่าในคลิปเนี่ยก็มีความแบบโอ้ยดนตรีแบบเพราะมากเลยนะไอ้นั้นก็ส่งมาให้ดูแบบ
เป็น reference
โอ้ยไอ้เราก็แบบเฮ้ยเฮียดีอยู่นะดีอยู่ก็เลยแบบเฮ้ยนัทจะทำเหรอทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบ
ใช่ใช่
เล่นดนตรีเหรอแล้วเราจะทำยังไงนัทก็บอกว่าเล่นเป็นเกม
ใช่ก็บอกเดี๋ยวเล่นเป็นเกมดีกว่ามันน่าจะสนุกกว่ามันดูแบบ challenge ดี
ใช่ก็ด้วยความที่เล่นเป็นเกมก็ไม่ได้นัดอะไรกันมานอกจากแค่นี้เลยไม่รู้ว่าเล่นยังไงด้วยแบบไอ้เหี้ยเรียงลำดับยังไม่ได้เลย
เออ เออ
กูก็เลยเห็นว่าพลาดกันชิบหายเลย
ก็คือตอนนี้มันเป็นคลิปที่3ของพวกเราแล้วนะครับผมก็ผมอยากให้ทุกคนนะครับคอยติดตามคอย support คอยให้กำลังใจเราอยู่เสมอนะครับผมไอ้เฮียบีมมึงไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็เราก็สนุกสนานกันมากพอเลยนะตอนนี้เป็นไง
มันก็สนุก
ถามว่า fake ไหมไม่ค่อยนะไม่ค่อย fake นะ
ไม่ค่อยเนียนเลย
<laughs>
แล้วสนุกสนานกันไปก็
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะครับผม Sweattearz นะครับผมนี่ฟุบ
Sweattearz ใช่มีแซดตัวหลังเลย
อ่ะ ใช่ใช่หลังจากนี้ เราจะทำคลิปอะไรกันเราจะทำอะไรที่ไหนก็ไปดูกันด้วยนะครับผม
เราก็จะพยายามทำคลิปให้แบบมีคุณภาพขึ้นตอนนี้ก็แบบไม่มีการเตรียมตัวอะไรมากมายแต่ว่า
ใช่ใช่แบบมาเล่นเร็วๆจริง
ใช่ถ้าทุกคนคิดว่ามันสนุกเราก็จะแบบทำต่อไปในแบบสไตล์พวกเราเลยนะอยากให้มันเป็นแบบว่าที่พักใจสำหรับบางคนทุกคนดูเอ้ยบางคนดูแล้วมันสนุกจริงๆก็
ๆใช่
ผมก็ดีใจด้วยไปโดนลงโทษเลยกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน
มันกูวันอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษท้ายคลิปกันเลยครับผม
กูต้องดีใจด้วยเหรอวะเฮียกูโดนนี่หว่า
ไปเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษท้ายคลิปกันบ๊ายบาย ฟุบ
เย็ดแค่พี่แม่งเทไม่ไหว เย็ดแค่เอาเรื่อง10 เต็ม 10เอาไป เย็ดแค่